ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาของดีมาอีกเช่นเคยนะครับพี่ปิ่นเพื่อนครับ เป็นเหรียญเก่าแก่หายากมากนะครับพี่ปิ่นเพื่อน เหรียญหลวงพ่อโสธรครับเหรียญพุทธโสธร เป็นเหรียญ ทรงโบราณนะครับเป็นเหรียญ2ด้านนะครับมีทั้ง2ด้าน นะครับพี่น้องครับ นี่ครับเก่ากึกเลยนะครับพี่น้อง เหรียญนี้ผมคิดว่านะครับส่วนตัวนะครับผมหาประวัติไม่เจอ ผมว่าน่าจะสร้างอยู่ประมาณปี24กว่าๆนะครับพี่วินเพื่อน น่าจะสร้างอยู่ประมาณปี24กว่าๆก็คือ ปี24จะเข้า25นะครับปี24กว่าๆประมาณนี้แหละ2อาทิตย์2 4 9 10กว่าๆนะครับ96 97ก็ประมาณนี้น่าจะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับดูจาก สภาพของ สนิมนะครับดู สนิมโลหะนะครับมีความเก่านะครับผมมีความเก่า น่าจะอยู่ประมาณ24กว่าๆได้ถ้าปีหลังจาก25คงจะไม่ใช่นะครับพี่พินเพื่อน อันนี้ส่วนตัวผมนะครับพี่พินเพื่อนครับ ต้องขออภัยนะครับหาประวัติไม่เจอจริงๆครับผมประวัติการสร้าง คงจะเกิดไม่ทันหรอกครับอายุ พระน่าจะอายุจะ10 70 ปีแล้วผมว่านี่ อย่างต่ำก็อายุประมาณ60กว่าปีได้ครับพระองค์นี้นะครับผมเหรียญนี้นะครับพี่พินเพื่อน นี่ครับดูความเก่านะครับผม มาลงให้พี่ๆเพื่อนรับชมกันนะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนท่านใดมีก็เก็บไว้ผมมีองค์เดียวนะครับนี่ครับผมมาลงให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกันเพื่อเผยแผ่บารมีของท่านนะครับ พุทธโสธรนะครับ ฉะเชิงเทรา ผ่านไปผ่านมาก็ได้แต่บีบแตรใส่นะครับไม่ค่อยได้มีเวลาได้เข้าไปกราบ องค์จริงท่านนะครับพี่น้องครับผมเกิดมายังไม่เคยเข้าไปนะครับ ยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปกราบนะผมที่วัดหลวงพ่อโสธรสักทีเลยนะครับพี่น้องมีแต่ ได้แต่บีบแตรแล้วครับไปธุระด่วนๆก็ ขับรถผ่านไปผ่านมามีแต่บีบแตรใส่นะครับผม นี่ครับดูพุทธศิลป์สวยงามมากนะครับแต่พระมีความสึกนะครับ สึกอยู่ โอ้เยอะพอสมควรนะครับพี่น้องนี่ครับตามสภาพ ใบหน้าท่านมีความ ลบออกไปหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ จากความคมชัดก็ บ่งบอกถึง การสึกเยอะนะครับผมความคมชัดไม่เห็นนะครับผมเพราะว่าพระใช้มา เจ้าของเดิมเขาคงจะห้อยคอนะครับ ห้อยแบบไม่ได้อัดกรอบไม่ได้เลี่ยมกรอบก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ นะครับแต่ดูแท้นะครับผมดูแท้ดูง่ายนะครับพี่น้องครับนี่ครับแม้จะมีความสึกก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเรา เอาพระอยู่ที่ใจไม่ใช่ว่า พระไปทางเอาแบบยังไงล่ะเอาความสมบูรณ์แล้วเพื่อจะไม่ได้ไปขายต่อนะไม่ใช่นะครับผม ก็แล้วแต่นะครับผมแต่ส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะครับชอบคลาสสิกแบบนี้แหละ นะครับพี่น้องเพราะว่าเราเก็บไว้บูชา กราบไหว้บูชาพกติดตัว ยิ่งทุกวันนี้ยิ่ง เห็นไหมครับตามตะเข็บชายแดนยัง <laughs> มีการนี้กันอยู่ทะเลาะวิวาทกันอยู่ไม่ใช่ทะเลาะวิวาทนะครับฝั่งเขามาทะเลาะวิวาทเรานะครับผม มาหาเรื่องเราเป็นประจำเราต้องมีของดีปกป้องคุ้มครองนะครับ นี่ครับดูคราบตะกันคราบความเก่านะครับดูสนิมโลหะนะครับขึ้นประปรายตามร่องนะครับผมตรงไหนที่เอื้อมไม่ถึง ไม่โดนมือสัมผัสก็จะเกิดการ งอกอย่างนี้ครับงอกการงอกของสนิมโลหะนะครับผม นะครับพระหลายสิบปีพระองค์นี้น่าจะ70 ปีแล้วมั้งผมว่า ส่วนตัวผมเหรียญรุ่นนี้น่าจะประมาณอย่างต่ำก็ไม่น่าจะต่ำกว่า60 กว่าปี70 ปีประมาณนี้นะครับพี่วินเพื่อน ดูครับดูคราบแคลไซต์นะครับผม คราบแคลไซต์หรือว่าคราบสนิมโลหะนะครับ ขึ้นออกมานะครับบางจุดก็จะออกอมเขียวนะครับนะ เพราะว่าสนิมหลายอย่างนะครับอยู่ในเนื้อพระ ตอนก่อนจะปั๊มออกมา โอ้ไม่ใช่ปั๊ม เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญปั๊มนะครับเนี่ย เหรียญปั๊มหรือเหรียญเทหล่อเหรียญปั๊มนะครับผมว่าเป็นเหรียญปั๊มนะครับพี่เพื่อนๆนะครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับไม่น่าจะเป็นเทหล่อหรอก นี่ครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับผม เหรียญปั๊มในยุคโบราณ ดูคราบนะครับ เก่ามากนะครับผม ดูขอบนะครับขอบตัด ขอบตัดเส้นลายนี้หลุดไปแล้วนะครับผมเพราะว่าโดนมือสัมผัส เหรียญผ่านมาโอ้โห จะ70 ปีนะครับนี่ผมว่าพระอยู่ประมาณ ไม่ถึง70 ปีก็ยังน้อยก็ เฉียดแล้วครับเนี่ยอย่างต่ำก็60 กว่าปีนะครับอายุของพระองค์นี้นะครับผมของเหรียญรุ่นนี้นะครับพี่น้อง พิมพ์สองหน้านี่ครับอีกด้านหนึ่งก็เป็นแบบนี้ โอ้โห ดูโลหะนะครับเห็นไหมครับนี่ครับโลหะเก่า โลหะเก่าในยุคนั้นเหมือนกับสังเกตดูขันนะครับขันโบราณกับพานโบราณ นะครับพานโบราณตามบ้านตาม สังเกตไหมครับอยู่ในวัดท่านลองเข้าไปดูในวัดนะครับไปชมในวัดเห็นพานเก่าๆหรือว่าขันโบราณเก่าๆของสมัยปู่ย่าตายายเรา เนื้อออกเหมือนกันเลยครับกับเหรียญรุ่นนี้เนื้อคล้ายๆกันเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ขันโบราณกับพานเก่าๆโบราณแล้วก็ เขาเรียกอะไรเขาเรียก ที่ตั้งเทียนเขาเรียกอะไรเป็นรูปเหมือนกับเรือสุวรรณหงส์ใช่ไหมครับเหมือนกับเรือสุพรรณหงส์ใช่ไหมครับเป็นรูปตั้งเทียนตามบ้านนอกคอกนา แถวบ้านภาคอีสานนะครับผมจะเรียก โฮงนาคครับผมทางอีสานเขาเรียกโฮงนาคใช่ไหมครับ เอาที่ทางวัดเอามาตั้งเทียนตั้ง จุดเทียนนะครับจุดเทียนตามวัดตามวาเห็นไหมครับ นี่ครับจะเป็น เหมือนกันเลยครับเนี่ยครับเป็นสีอย่างนี้แหละ ออกเป็นคล้ายๆกับเนื้อเก่าๆอย่างนี้แหละ พระมีความเก่าอายุหลายสิบปีนะครับอย่างต่ำก็60กว่าปี70ปีประมาณนี้แหละผมว่าพระองค์นี้นะครับรุ่นนี้นะครับพี่น้อง หลวงพ่อโสธรพิมพ์สองด้าน นี่ครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับหลวงพ่อโสธร ครับทุกรุ่นเลยครับหลวงพ่อโสธรศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะว่า ทั่วประเทศยอมรับนะครับพี่น้อง น่าจะไม่ใช่เหรียญอันนี้เป็นเหรียญปั๊มนะครับพี่น้องครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับพี่น้อง เป็นเหรียญปั๊ม นี่ดูไม่ชัดเลย เราต้องดูใหม่ก่อน ส่องใหม่ก่อนพี่น้อง ต้องขออภัยนะครับไม่ชัดแดดก็หมดแล้ว เดี๋ยวขออนุญาต โอ้ยังมีเส้นสายอยู่นะครับนี่ครับยังพอ มองเห็นอยู่นะครับพี่น้อง ไม่มีตะเข็บนะครับ เป็นเหรียญสองหน้านี่เป็นเหรียญปั๊มเลยครับเนี่ยครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับพี่น้องครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับพี่พินเพื่อน ส่วนตัวผมว่าเป็นเหรียญปั๊มนะครับถ้าข้อมูลไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยแต่เก่ามากพระน่าจะอยู่ประมาณ เหรียญนี้น่าจะอยู่ประมาณอายุประมาณจะ70 ปีแล้วมั้งผมว่า60 กว่าปีนะครับประมาณ60 กว่าปีได้นะครับพี่บินเพื่อน ดูเก่าจน ไม่รู้ว่าผ่านมือมากี่มือแล้วนะครับพี่บินเพื่อน ดูเก่าจนมันเบือบเลยครับเนี่ย ครับเห็นไหมครับ ความเก่าความ มันนะครับผมความเงาว่าเวลาเราโดนสัมผัสกับเวลาสัมผัสกับโลหะนี้จะเป็นคราบเงาขึ้นมานี่ครับ ที่เขาเรียกกันว่าเนื้อกลับเนื้อกลับเห็นไหมครับเนี่ย ทั้งสองด้านเลย นะครับ ผมว่าจะเลี่ยมกรอบห้อยคอนะครับเนี่ย <laughs> ผมมีเหรียญเดียวนะครับ นี่ครับผมมีเหรียญเดียวนะครับผม ไม่แบ่งใครนะครับเพราะว่าญาติให้มาญาติทางโคราชให้มา เหรียญนี้ไม่แบ่งใครนะครับผมจะเก็บไว้ ก็เลยมาเผยแผ่บารมีให้พี่ๆเพื่อนรับชมกันเผื่อ ท่านใดมีก็เก็บไว้นะครับผม นี่ครับ ถึงจะสภาพแบบนี้ก็เก็บไว้ครับนี่ครับผมชอบแบบนี้แหละยิ่งมี <laughs> ความขลังนะครับผม ตัวหนังสือก็ไม่มีนะครับตัวหนังสืออะไรไม่มีเลยพิมพ์สองด้าน ไม่ใช่เหรียญหล่อมั้งเนี่ยผมว่า ไม่ใช่เหรียญหล่อหรอกนะครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับผม นะครับน่าจะเป็นเหรียญปั๊มประมาณปี24กว่าๆอาจจะเป็นปี24 96 97ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้หาข้อมูลมาหยิบอันไหนมาผมก็ลงเลย นะครับผมชอบดูเนื้อหาโลหะบางองค์ผมก็หาประวัติเจอบางองค์ก็หาประวัติไม่เจอนะครับผม นี่ครับองค์นี้ผมหาไม่เจอนะครับประวัติการสร้าง ท่านใดทราบประวัติคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับให้ความรู้กันด้วยนะครับพี่น้องครับผมมีหน้าที่มารีวิวหรือว่ามาเผยแผ่บารมีเหรียญแต่ละเหรียญหรือว่าพระเครื่องแต่ละองค์นะครับผมหรือว่าเครื่องรางของขลังแต่ละ อย่างนะครับผมมีหน้าที่มาลงให้พี่ๆเพื่อนรับชมกัน พี่ๆเพื่อนท่านใดมีข้อมูลแน่นกว่าผมก็ทักทายมาคุยกันได้นะครับผมแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับบางองค์ก็ไม่รู้ ที่มาที่ไปแต่อยากจะลงนะครับผม ที่ว่าอยากจะมาลงก็เพราะว่าเห็น แล้วมันสะดุดตานะครับผมชอบก็เลยมาลงให้พี่ๆเพื่อนรับชมกันเผื่อพี่ๆเพื่อนท่านใดมีก็ผมว่าเก็บไว้เถอะครับถ้ามีหลายองค์ก็ปล่อยให้เพื่อนบ้างนะครับผมปล่อยหรือว่าแบ่งปันให้เขาบ้างนะครับ นี่ครับสวยสดงดงามจริงๆโอ้โหดูเข้มขลังเหมือนกับพระโบราณนะครับผมนี่ครับพระคนสมัยโบราณเขาจะไม่เลี่ยมกรอบกันเลย ใช้เชือกห้อยเลยนะครับเชือกก็เชือกไนล่อนเรานี่แหละเชือก นี้เราธรรมดาครับผมคนในยุคนั้นคงจะห้อยอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีการเลี่ยมกรอบอะไรเลยนะครับนี่ครับก็เลยเกิดการสึก ทั้งหน้าทั้งหลังใช่ไหมครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังสึกแต่ไม่เป็นไรดูเข้มขลังดีนะครับพี่พินเพื่อน ครับเอาละครับสุดท้าย ขอบารมีหลวงพ่อโสธรนะครับผมพุทธโสธรจงปกปักรักษาพี่น้องที่เข้ามารับชม EP นี้ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัย จากพยันอันตรายทั้งปวงพร้อมทั้งพี่ๆทหารที่เข้าไป ปกป้องชายแดนครับผมตามตะเข็บชายแดนก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ